สวัสดีครับ สำหรับรายการณัฐพลสนทนาวันนี้นะครับ ก็ผมจะนำส่วนหนึ่งนะครับ ในคลิปนะครับที่เป็นการพูดคุยสนทนานะครับ ถามคำถามนะครับ ในรายการ NUTTTALK นะครับของผู้ช่วยศาสตราจารย์ณัฐเตชะปัญญานะครับ ซึ่งท่านอาจารย์ณัฐเนี่ยท่านเป็นผู้ช่วยคณบดีครับ อยู่ในคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะครับ ก็คืออยู่คณะเดียวกับผมนี่แหละนะครับ แล้วก็ได้ทำรายการขึ้นมานะครับ โดยหัวข้อชื่อว่าคุณค่าประวัติศาสตร์ สู่ความเป็นเอกราชของชาติไทยนะครับ ซึ่ง ผู้ที่เป็นวิทยากรนะครับ ที่เข้ามาร่วมรายการและตอบคำถามนั่นคือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อานนท์ศักดิ์วรวิชญ์นะครับ โดยที่การพูดคุยนั้นเนี่ยจริงๆแล้วยาวครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะนำ ท่อนสั้นๆ บางท่อนบางช่วงนะครับ เข้ามาในรายการนะครับหากใครสนใจนะครับ ก็ ติดตามเข้าไปดูใน NUTTTALK นะก็พิมพ์ไปได้นะครับ โดย การพูดคุยดังกล่าวเนี่ยเราจะมีพูดตั้งแต่ประเด็นเรื่องความเป็นชาตินะครับ ซึ่งน่าสนใจมากนะครับ ความเป็นชาติในมุมมองที่ไม่ได้มีแค่แผนที่นะครับ แต่พูดถึงความเป็นคน ที่พูดภาษาเดียวกัน คุยกันรู้เรื่องนะครับ อยู่ ไม่มีแผนที่ที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็ความสัมพันธ์กันระหว่างสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ซึ่งวันนี้เนี่ย ผมก็จะมาพูดนะครับ แล้วก็มีคำถามและจะมาให้ท่านชมในประเด็นนี้แหละและประเด็นที่เป็นความสัมพันธ์ของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ ก็ ติดตามชมได้นะครับ และเดี๋ยวรอคลิปเต็มๆนะก็จะมาแชร์นะครับ จะอยู่ใน นะครับช่องนะครับ NUTTTALK นะครับ
นะครับที่อาจารย์โจ้เคยให้ให้ข้อมูลผมว่าถ้าไม่มีอดีตก็คือไม่มีปัจจุบัน แล้วก็ไร้ซึ่งอนาคตในส่วนนี้อยากจะให้อาจารย์โจ้ช่วยอธิบายเพิ่มแล้วก็ได้มีคำแนะนำจากอาจารย์บอยด้วยครับ อาจารย์โจ้ครับ
อ๋อครับจริงๆแล้ว เป็นประเด็นที่สอดคล้องกับที่ ท่านดรอานนท์อาจารย์ได้พูดถึงเรื่องรสองร้อยสิบสองไว้แล้วครับเพราะเผอิญว่าจริงๆผมสนใจเรื่องพระสมเด็จอยู่แล้วล่ะช่วงนั้นก็มีช่วงที่ฝรั่งเศสเข้ามานะแล้วก็ ทหารเองเขาก็ไป ไปขุดพระขึ้นมาเพราะว่ารู้ว่ามันอันตรายมากช่วงนั้นนะครับแล้วก็ ลงรู้ว่าอาจจะต้องมีการรบมันก็เลยทำให้เราไปไปศึกษาเนี่ยกลายเป็นว่าพอเราศึกษาเรื่องศาสนาปุ๊บอ่ะมันก็เชื่อมโยงขึ้นมาถึงเรื่องของชาตินะครับก็เลยอาจจะถามอาจารย์ว่าความสัมพันธ์ของชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วกันนะครับ มีความสัมพันธ์กันอย่างไรบ้างในในยุคนั้นนะช่วงนั้นครับ
จริงๆเรื่องนี้ก็เริ่มตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งแล้วนะท่าน ไปรบกับพม่านะเขียนพระราชนิพนธ์ในนิราศท่าดินแดงเอาไว้ชัดเจนนะเป็นพระราชปณิธานบอกว่า ตั้งใจจะอุปถัมภ์ปกยอยกพระศาสนาป้องกันขอบขันธสีมา รักษาประชาชนและมนตรีนะ นะ ความตั้งใจหรือพระราชปณิธานเนี่ยมันก็คือการสะท้อนความเป็นสถาบันพระมหากษัตริย์นะยอยกพระศาสนานะครับก็คือเรื่องของศาสนานะ นะ เรื่องของชาติก็คือประชาชนนี่แหละครับนะ ป้องกันขอบขันธสีมารักษาประชาชนและมนตรีนะ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยอยู่ใน กลอนสุภาพนิราศท่าดินแดงแค่ บทเดียวเนี่ยครับตั้งใจจะอุปถัมภกยอยกพระศาสนาป้องกันขอบขันธสีมา รักษาประชาชนและมนตรีคำถามก็คือว่า สถาบันเนี่ยนะครับเป็น soul of the nation นะในอดีตเนี่ยสถาบันทำหน้าที่ ทรงทำหน้าที่ในการปกป้องชาติคือประชาชนด้วยนะนะป้องกันขอบขันธสีมารักษาประชาชนและมนตรีนะ บทบาทในปัจจุบันของสถาบันอาจจะลดลง ในแง่ของการบริหารราชการแผ่นดินเพราะว่าเราเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ แต่บทบาทของพระเจ้าแผ่นดินในการ รักษาประชาชนและมนตรีเนี่ยยังอยู่นะครับ ถามว่าบทบาทในการป้องกันขอบขันธสีมาเนี่ยนะครับพระเจ้าแผ่นดินยังทรงเป็นจอมทัพไทยอยู่นะ ถูกไหมฮะมันก็ก็ยังอยู่นะบทบาทเนี่ยนะครับสะท้อนความเป็นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยร้อยรวมกันอยู่ในพระราชปณิธานใน ในนิราศท่าดินแดงในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเนี่ยอย่างอย่างชัดเจนนะครับ สถาบันเนี่ยนะครับ ทำหน้าที่ในการปกป้องชาติบำรุงพระศาสนานะครับชาติในที่นี้ก็คือประชาชนและพระราชอาณาเขตนะครับ สมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยนะครับ ก็ทรงทำหน้าที่บำรุงพระศาสนาเหมือนกันนะครับ รัชกาลที่สี่เนี่ยท่าน ท่านเปิดกว้างกับเรื่องศาสนามากให้มิชชันนารีเข้ามาสอนศาสนานะรัชกาลที่ห้าก็ยังให้ทรงทำเหมือนเดิมนะ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าทรงรับเป็น พระราชภาระอันหนักอึ้งในการ ปกป้องชาตินะและประชาชนนะครับ การสูญเสียดินแดงในรศหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยนะครับ ทำให้ทรงเสียพระทัยมากนะฮะเขียน ฉันลงมานะลา ลาตายนะลาตายกับพระบรมวงศานุวงศ์ไม่ยอมเสวยพระโอสถนะ เขียนว่าเกลือกจะเป็นทวิราชบตริป้องอยุธยา นะ คือคือ ทรงกลัวว่า จะเป็นพระเจ้าแผ่นดินสองพระองค์ในสมัยอยุธยาที่ไม่สามารถรักษาชาติเอาไว้ได้ทำให้ชาติต้องเสียเอกราชนะ อันนี้ก็ก็เป็นพระราชฤทัยที่ที่หนักแน่นว่า จะต้องทรงรักษาชาติศาสนานะให้ได้นะครับนะถามว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับความคลี่คลายระหว่าง ชาติกับศาสนาเนี่ยก็ มาในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ นะอย่างที่หนึ่งก็คือรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ว่าพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยทรงเป็น เอกอัครศาสนูปถัมภก นะ ไม่ได้ไม่ได้บอกนะว่าพระเจ้าแผ่นดินเป็นองค์อุปถัมภ์เฉพาะศาสนาพุทธแต่บอกว่าพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยอุดหนุนทุกศาสนา นะแม้ว่าจะทรงเป็นพุทธมามกะนะก็คือเป็นบทบาทของพระเจ้าแผ่นดินในการ อะไรฮะ ดูแลพระศาสนานะครับอย่างพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบท่านก็ใส่พระทัยเรื่องนี้มากนะครับเรื่องการพระศาสนานะครับ เรื่องที่สองนะครับความคลี่คลายอันหนึ่งก็คือว่า สถาบันกับประชาชนเนี่ยนะครับ มีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นแนบแน่นมากขึ้นนะครับชาติกับ กับสถาบันในนามของประชาชนเนี่ยนะครับเป็นความสัมพันธ์ที่ผม ต้องใช้คำของ ศาสตราจารย์พลตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชนะฮะอาจารย์เป็นคนบัญญัติคำว่าราชประชาสมาสัยนะ ราชก็คือพระราชา ประชาก็คือประชาชนสมะแปลว่าเท่าเทียมนะ นะ ราชประชาสมาสัยหมายความว่า พระมหากษัตริย์กับประชาชนเนี่ยพึ่งพาอาศัยกันอย่างเท่าเทียม โอ้เป็นคำที่ยิ่งใหญ่มากนะครับหมายความว่าประชาชนเนี่ยนะครับก็ ก็เป็น ผู้ปกป้องพิทักษ์สถาบันพระมหากษัตริย์ตาม ตามรัฐธรรมนูญมาตราห้าสิบนะครับแต่มันไม่ใช่ตามกฎหมายบัญญัติ แต่ด้วยความศรัทธานะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ สถาบันพระมหากษัตริย์ก็ก็มีหน้าที่รักษาประชาชนและมนตรีอีกเช่นเดียวกันนะการที่พระมหากษัตริย์บำเพ็ญพระราชกรณียกิจช่วยเหลือประสบนิกรสงเคราะห์ประชาชนนะฮะอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่เกื้อหนุนกันซึ่งกันนะนะในตอนต้นรัชกาลที่เก้านะครับท่านก็ตรัสว่า มีคนไปส่งส่งเสด็จกลับสวิตเซอร์แลนด์นะบน ไปที่ดอนเมืองนะระหว่างทางไปดอนเมืองก็มีคนตะโกนบอกว่าในหลวงอย่าทิ้งประชาชนนะครับนะ เสร็จแล้วพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเนี่ยท่านก็เขียนจดหมายนะ จาก จากสยามสู่สวิตเซอร์แลนด์ไปลงพิมพ์ในหนังสือ ปิยมหาราชานุสรณ์ของสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาเนี่ยท่านก็เล่าเหตุการณ์นี้แล้วก็บอกว่าถ้าประชาชนไม่ทิ้งละทิ้งข้าพเจ้าแล้วข้าพเจ้าจะทิ้งประชาชนได้อย่างไรนะ มันน่าสนใจว่าไอ้ concept นี้กลายเป็น concept ตะวันตก ในแง่ของสัญญาประชาคมหรือ social contract เนี่ยเป็นสัญญาที่พระเจ้าแผ่นดินพระองค์หนึ่งนะครับ ทำกับ ประชาชนคนเล็กๆคนหนึ่งที่ตะโกนบอกว่าในหลวงอย่าทิ้งประชาชนนะแล้วก็ทรงตั้งพระทัยว่าถ้าถ้าประชาชนไม่ทิ้งข้าพเจ้าแล้วเนี่ยนะครับ ข้าพเจ้าจะทิ้งประชาชนได้อย่างไรนะอันนี้เป็นสัญญาประชาคมนะไม่ใช่ชองชาร์กรุสโซนะครับแต่ว่าเป็นเป็นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับในมุมหนึ่งก็เป็นราชประชาสมาสัยคือประชาชนก็ ต้องการศูนย์รวมทางจิตใจ นะ ประชาชนก็มีความศรัทธา จงรักภักดีในสถาบันในขณะเดียวกันสถาบันก็มีพระมหากรุณาธิคุณกับประชาชนนะครับซึ่งก็คือประชาชนเนี่ยก็คือชาตินะครับเพราะฉะนั้นก็ ความสัมพันธ์ระหว่างชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่นิราศท่าดินแดงนะครับตั้งใจจะอุปถัมภกยอยกพระศาสนาป้องกันขอบขันธสีมารักษาประชาชนและมนตรีจนกระทั่งมาถึงรัชกาลปัจจุบันแต่ว่าความคลี่คลายก็อาจจะไปในอีกทางที่ไม่ได้เป็นเรื่องของการ ที่สถาบันทำหน้าที่ปกป้องดินแดนนะเพราะว่ากษัตริย์ตามความหมายเดิมเนี่ยนะครับคือแปลว่านักรบนะกษัตริย์คือนักรบนะ บทบาทในการเป็นนักรบ อาจจะลดลงไม่ต้องออกออกไปทรงกรำศึกเองนะไม่ต้องไปทรงกระทำยุทธหัตถีเองแบบสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเจ้าแต่ว่า พระมหากษัตริย์ก็ยังทรงเป็นจอมทัพไทยอยู่ดีนะครับเพราะความ เป็นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยสะท้อนอยู่ในรัฐธรรมนูญหลายมาตรานะฮะทรงเป็นเอกอัครนูอัครศาสนูปถัมภกเป็นพุทธมามกะทรงเป็นจอมทัพไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจนะครับ
ครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับก็ถัดจากนี้นะครับผมอาจจะมีหลายๆคลิปนะครับที่สอดแทรกเรื่องราวนะครับจากเรื่องอื่นบ้างนะครับแต่สำคัญที่สุดในณัฐพลสนทนาจะมีหลายๆเรื่องที่ผมสนใจครับไม่ว่าจะเป็น รากเหง้าของภาษาไทยครับว่าจริงๆแล้วมันมาจากตรงไหนครับซึ่งผมมีไปค้นพบในพื้นที่ประเทศจีนที่ได้มีโอกาส ไปในงานวิจัยเรื่อง One Belt One Road นะครับหรือเรื่องของเส้นทางสายไหมนะครับ มีโอกาสไปพบกับภาษาที่ใกล้เคียงกับภาษาบ้านเรามากครับและยังอีกหลายๆเรื่องครับก็จะนำเสนอในนี้รวมถึงเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพด้วยนะครับ ที่เดี๋ยวจะตามมาในเรื่องของวิทยายุทธเพื่อสุขภาพนะครับให้ทุกท่านที่ได้ชมได้ ฝึกได้ปฏิบัติเพื่อสุขภาพที่ดีครับติดตามชมรายการณัฐพลสนทนาครับ สวัสดีครับ